สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหนุ่ม The Walker ครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศนะครับ หลังจากที่เราได้มาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ work from home ประมาณ สาม เดือนนะครับ จะพาทุกคนไปจิบกาแฟนะครับ แล้วก็ชิมกาแฟดริปครับ แล้วก็แวะไปที่ร้านเพื่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูว่าบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมตามมาเลยครับ
ตอนนั้นทานตัวไหนไปนะ
จำไม่ได้
มะเขือเทศตัวนั้นเป็นของญี่ปุ่นป่ะครับ
ใช่ใช่อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่นี่เรื่องหลัง
มันดีตรงนี้แหละ <laughs> ก็คือทำที่บ้านเลยใช่ไหม
ครับตั้งใจตั้งใจว่าให้มันออกเป็นอย่างนั้นนะครับของไร่ไร่อ่าของพี่เอกสุวรรณโนครับอยู่ตรงแม่ตอนหลวงครับลิ้นจี่กุหลาบอะไรเงี้ยครับ
วันนั้นชิมไปรอบหนึงแล้ว
ครับผมผมอาจจะดริปหนักหน่อยไหมครับ
อ๋อ
หรือว่า
หมายถึงว่า
หมายถึงว่าเข้มกว่าเงี้ยครับแต่ว่าถ้ารู้สึกว่ามันมันหนักไปหรืออะไรก็แอดน้ำได้หรือว่าเพิ่มน้ำเข้าไปนิดนึงถ้ามันเข้มนะละลาย
<laughs>
กล้า
อ๋อ
มีป้ายติดแฮมสเตอร์เหรอ
ชื่ออะไรครับ ครบก่อน
ครบ
ฮะ
ครบ
ต้องค่อยๆลูบมันไง
มันต้องมันต้องไปกลัวมันอ่ะ อ่ะ ลูกหัวอะไร
อ๋อแล้วมันจะบอกครบเอง
ก็ ก็ไม่กลัวมันเนี่ย
คุยมันงับ
ก็ก็คือมันเป็นแมวน้อยถึงมันจะอันนี้มันก็ครบแบบเข้าหรอก
อืมน่ารักน่ารักว้าว ว้าว
เออแทนจูมันตะกี้
ยี่
มันเงียบอ่ะ
งับจริงอ่ะงับหรืองับ
เงียบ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 
มันแงบ โอ้ย มันแงบนะโอ้ นี่คืออ่ะ อันนี้คือแงบเหรอ
เงียบแต่ถ้ามันงับก็คือเข้าแน่นอน
อ่านี่
เปลี่ยนเป็นโซฟาง่ายนะ
เสียดายไม่ได้อยู่ต่อ
เดี๋ยวมาเที่ยวเดี๋ยว เดือนหนึ่งมาอยู่นี่สิบวันมาเอล
ไอ้ไอ้น้องเนี่ย ดีละดีละ
การที่อันนี้ออนไลน์ได้
มากินปลาวะ
ไม่กิน
มานี่มามานี่มา
ไม่กินน้ำ ไม่ไม่ตอนนี้มันยังนี่อยู่
มันจะครบอ่ะ
ครบ นี่นี่นะนี่มันหัวนะครบเลยมันจะโอ้โหเพราะว่าเอาไปถูคือ
เออ อ่านี่เดี๋ยวจะครบ
ค่าเคี้ยอะไรของมึงเนี่ย
มันไลฟ์สดอ่ะ
เออ
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling Okay, I think I'm going crazy.
อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
อยู่เชียงใหม่
ฮะ ใจหมายถึงว่าตรงเนี้ยคือตรงไหน
อยู่อ่างแก้วครับ เมื่อก่อนเขาเรียกตรงนี้ว่าควายยิ้ม
อะไรนะ
ลานควายยิ้มด้านล่าง
ควายยิ้ม เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
เพราะมันเป็นโคลน
อ๋อก็
โคลนแล้ว ขนาดควายเห็นแล้วควายก็จะยิ้มเลย
ควายก็จะยิ้มเลย
แต่ว่าด้านบนเนี่ยมันเป็นอ่างแก้ว
อ่าก็เลยเรียกอ่างแก้วมอชอ อ๋อกิมบอลไปถึงมึงเอาถือนี่ไง
เออกิมบอลคือไม้
ขาตั้งนี่ทำได้ แต่มันต้องถอดเข้าถอดออกเหรอวะ
คุณชนครับ
วันไหน
ก็วันพุธหยุดครับพุธหยุดแล้วก็น่าจะวันอังคารพี่ คุณเป็นใครครับเนี่ย ออกสตรอเบอรี่
สามแก้วแล้ววันเนี้ย
ชิลพี่สามแก้ว
เทสกล้องกัน
ขออนุญาตนะครับ
ได้ครับ
พี่ใช้เครื่องอย่างโชว์ครับ วี หกสิบ มันก็ วี หกสิบ พี่ก็ควรจะเยอะกว่า เพราะฉะนั้น ความเปรี้ยวกาแฟมันออกมาในช่วงเทแรกอยู่แล้วน้ำตาลต้องอาศัยการคนสักนิดนึงถึงจะละลาย ใช่ใช่พี่คนน้ำตาลละลายเยอะพี่เอาเหมือนเอาน้ำตาลไปคั่วมากเกินไปมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิด caramelize มันเกิดการ burning มันเกิดการเม็ด
อันนั้นเบียร์
ใช่ใช่ อันนั้นอันนั้นขมเหมาะ ขมเหมาะขมคนละอย่าง
อันนั้นคนละอย่าง
ขมเด็ดอันนั้นอ่ะขมร้าย แต่กาแฟที่มันบอกควรที่จะกินยากแค่นั้นเอง คำนิยามของมันเนาะมันควรจะเป็นกาแฟที่จิบได้เรื่อยๆถ้ามันกินยากผมว่ามองว่าผมใจละ
แต่ ถ้าผมนี่ก็น่าจะ
ที่นี่ผมผมค่อนข้างจะจะให้ freedom กับลูกค้าเลือกเนาะบางทีเพื่อนอยากกินร้อนเย็นกาแฟบางตัวมันเหมาะกับการกินเย็นหรือกับการกินร้อนแต่ลูกค้าดันทุลังแต่กินเย็นที่ได้
แต่ส่วนมาก
เพราะเรารู้อยู่แล้ว
ส่วนมากดริปมันก็จะต้อง
ร้อนครับ
ร้อน แต่
มีมีฮอนดูรัสไอ้พวก body แน่นๆเข้มๆหลายๆตัวพี่บราซิลกินเย็นก็อร่อย ใช่ไหม
แต่ที่นี่นี่จะคนจะ
พี่ก็ตั้งมาได้อยู่แล้วพี่
บาริสต้าจะเยอะหน่อยนะวันที่นี้
หาสาวอยู่นี่ดีกว่าอยู่นู่นไม่มี อยู่นี่เพียบเลย ได้ไหมได้ไหมตรงเมื่อกี้
มีร้านอยู่แถวหน้ามอครับ
ถึงแม้ว่าชีวิตมันจะไม่ได้ง่าย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากสักทีเดียวครับ และถึงแม้ว่าวันนี้มันจะทุกข์หรือว่าสุข แต่ถ้ามันเกิดจากการตัดสินใจของเรา ผมเชื่อว่า วันหนึ่ง มันจะกลายเป็นความทรงจำที่ดีของทุกคนครับ